วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังสนามกีฬาราชนาวี อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ เพื่อพระราชทานบริการสาธารณสุขแก่ประชาชน พร้อมทั้งฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า รวมถึงทำหมันให้กับสุนัขและแมวในพื้นที่จังหวัดชลบุรี และจังหวัดข้างเคียงเป็นวันแรก โอกาสนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสำหรับสุนัขและแมว แก่นายภัครธรณ์เทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีจำนวน หนึ่งร้อย โดส และพระราชทานอาหารสุนัขแก่พลเรือโทรณรงค์สิทธินันท์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินจำนวน หนึ่งร้อย กระสอบสำหรับนำไปดูแลสุนัขภายในศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ โดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินศูนย์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สุนัขเพศผู้ของประชาชนจำนวนสองตัว โอกาสนี้ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์และทรงเยี่ยมประชาชนที่นำสัตว์เลี้ยงมารับบริการ ซึ่งการออกหน่วยสัตวแพทย์ดังกล่าว ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมุ่งมั่นในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนชาวไทย รวมถึงสัตว์เลี้ยงที่มีความใกล้ชิดกัน ได้เข้าถึงการบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง เพื่อสร้างสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนและสัตว์ให้มีมาตรฐาน ทรงถือเป็นพลังขับเคลื่อนหลักในการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน และต่อมาทรงร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขจำนวน สิบสอง ตัว เพื่อควบคุมการขยายพันธุ์ของประชากรสุนัขจรจัดในพื้นที่ ในการนี้ทรงวางยาสลบให้กับสุนัขก่อนเริ่มการผ่าตัด ซึ่งในแต่ละตัวจะมีพระวินิจฉัยในการให้ยาสลบชนิดฉีดหรือดมที่แตกต่างกัน ตามความเหมาะสมของสุนัขแต่ละตัวพร้อมกันนี้ทรงติดตามสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด ผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ความดันโลหิต รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัด ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดความปลอดภัยสูงสุด สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ถือเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ที่สำคัญในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศอย่างเป็นรูปธรรมโดยวันนี้มีหน่วยงานต่างๆร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์ประกอบด้วยคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพิมานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกและหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ซึ่งตลอดทั้งวันได้มีการให้บริการตรวจสุขภาพทั่วไปแก่สัตว์เลี้ยง การให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ การผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมว รวมถึงการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างถูกวิธี เพื่อสร้างความตระหนักรู้ของประชาชนได้ทราบถึงอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้า และวิธีการปฏิบัติเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันอย่างถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาโรคนี้ให้หายได้ แต่สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและสัตว์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน สำหรับวันนี้มีประชาชนในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดข้างเคียง นำสุนัขและแมวไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า รวมจำนวน สองร้อยสาม ตัว และมีการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมวรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตัว และในโอกาสนี้โปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมออกหน่วยแพทย์พระราชทานให้บริการตรวจรักษาพยาบาล รวมถึงให้คำแนะนำในการป้องกันโรค และดูแลสุขภาพทั่วไปแก่ประชาชนในพื้นที่ โดยวันนี้มีประชาชนรับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไปรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ปัญหาสุขภาพที่พบอาทิ โรคระบบกล้ามเนื้อ กระดูกและข้อ โรคผิวหนัง โรคทางเดินหายใจ และโรคเกี่ยวกับระบบประสาทเป็นต้น ซึ่งแพทย์ได้วินิจฉัยและให้การรักษาในเบื้องต้น พร้อมทั้งแนะนำในการดูแลสุขภาพอย่างครอบคลุม ทั้งนี้จะส่งออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และส่งออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อพระราชทานบริการด้านสาธารณสุขแก่ทั้งประชาชนและสัตว์เลี้ยงในจังหวัดชลบุรีเป็นวันที่สองในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีและจังหวัดข้างเคียง สามารถมารับบริการได้ ณ สนามกีฬาราชนาวี อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป